สวัสดีจ้าทุกท่านก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poet Bossy ที่กำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องในไม่นานเนาะก็คือ ตอนนี้ก็แอบงงๆ ตรงที่ว่าทำไมวิดีโอที่เปิดออฟอะคนดู300กว่าวิวทั้งๆที่ <laughs> คลิปอื่นนั่งตัดเป็นวันอะไม่มีใครดูเลยนะ ก็โอเค เราก็มาเล่นกิจกรรม ล็อกอินทุกวันรับ skin ใหม่ ซึ่งเขามีให้ซื้อ pass เนาะ คลิปเปิด orb คนดูเยอะเราก็มาเปิดให้ดูอีกสักรอบละกัน ซึ่ง กิจกรรมเนี้ยมันก็มีมาสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆละ แล้วเราก็กดรับตรงฟรีไปหมดแล้วเนาะ ซึ่งมันจะมีอีกแถวหนึ่งให้เรากดรับได้ก็คือตรงอัปเกรด ซึ่งเราสามารถซื้อ pass ปลดล็อกได้เนาะ เราก็จะแบบ ได้ของข้างล่างนี้แถวล่าง ซึ่งของข้างบนเรากดรับไปหมดละ เราก็สามารถกดได้เลย มีเงินพอ ยืนยันจ้า อัปเกรดแล้วเราก็กดรับได้เลย รับอีก มันไม่มีกดรับทั้งหมดทีเดียวเหรอ <laughs> ได้กล่องกับ ออฟมาเยอะอยู่นะ เห็น มีแก๊ปแบ็กด้วยนี่ แต่ของพวก TFT เราไม่ได้เล่นอ่ะ เคยเล่นอยู่ตั้งแต่ patch เก่าๆ ซึ่ง พอมันเปลี่ยน patch ใหม่ปุ๊บ เปลี่ยน comp เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนธีม เปลี่ยนอะไร เราก็เริ่ม <laughs> ตามไม่ทันละ เราต้องเล่นในทุก patch เนาะ พอเราพักไป patch หนึ่งเราก็จะ ตามเกมมันไม่ทันอ่ะ มา ครบยังเนี่ย โอเค ครบแล้ว เราก็สามารถ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเราเล่นฟรีตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนมันครบ 25 เลเวลเนาะ เราก็สามารถกดรับ Spirit Blossom พิซซ่าได้ ยืนยัน อ่ะ กดตรงนี้ก่อนยืนยัน พิซซ่าเล่นไหมไม่เล่น <laughs> ช่างมันเถอะ โอเค แล้วเราสามารถกดโบนัสเติมเงินได้ด้วยนะเนี่ย เช่นตรง นี้เราเคยกดรับไปแล้ว โบนัสเติมเงิน เราเพิ่งเติมเงินมาใช่ไหมเราก็กดรับอีกได้ ไป นี่ไง โบนัสเติมเงิน เราได้โบนัสมาเพิ่ม 628 RP เลยเหรอ เพราะเราเติมไปแล้วได้มา 1,570 นะครับ แล้วเขาจะบวกให้อีก 40% ก็คือนี่ 628 ไป บูมโว้203 เอ้ย 2,396 โอเค จุกอยู่นะ จุกอยู่นะ เราสามารถเอานี้ได้ด้วย skin epic เลือกได้ ซึ่ง skin ที่เราจะเลือกนั้นก็คือ เราไม่มี skin เยอะเลยนะเนี่ย เราอยากได้อันเก่าๆอ่ะ คือตัวใหม่ๆที่ทำมามันก็สวยแต่เราไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เพราะงั้นเราก็โอเคปล่อยๆไป เอาอันที่อยากได้ดีกว่าเนาะ อืม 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 มี <laughs> ชูการ์รัสซีเรียนเพราะว่าให้เราเลือกอันนี้เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าเรา ช่วงนี้ลงแรงเนาะก็หยิบซีเรียนไปบ้าง แล้ว skin อันนี้มันแบลดีอะ โอเค ได้ skin มา2อัน ได้ emote มาด้วยช่างมันเถอะ <laughs> emote ไม่ค่อยได้กดอยู่ละ โอเคได้ชูการ์รัสซีเรียนมา แล้วก็ Spirit Blossom คริสตาน่าเนาะเรามาดูของ โอ้ โว้ เรามีกล่อง8กล่อง อันนี้ Masterwork Chest 4อันกุญแจไม่พอด้วย TFT แล้วก็ไข่ TFT อีกแล้วเยอะอยู่นะ Exclusive Pack Gap Bag ออฟ8ลูกมาเราเริ่มจาก กล่องนี้ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เออช่างมันเถอะระบบเกมมันเยอะอะ <laughs> เราก็งงอยู่มาเปิด โอ้ my god เราชอบเซตมากเราชอบเซตมากๆเพื่อนฉันรู้ทุกคนว่าฉันชอบเซตขนาดไหน <laughs> โอเคถึงจะไม่ค่อยได้เล่นนานก็เถอะ ถามจริงนะ skin มันเพิ่งมาฉันได้เลยเหรอ โอเค โอเค โอ้ย อะไรอะไม่เอาเราไม่ค่อยได้ใช้วอร์ดอะ เราใช้วอร์ดแต่แบบวอร์ดเดิมๆนะก็โอเคได้ skin Bewitching Cassiopeia มาก็คือ ชิ้นส่วน skin แบบสุ่มมูลค่า 975 RP ขึ้นไป Five Mystic Essence โอเค เราเปิดอันนี้หมดแล้วเรามาเปิดกล่องที่เหลือบ้างเราเปิดได้อีก6กล่องเนาะ เปิด โอ้ no เออ โอเคเรื่องของมึงเหอะ <laughs> เปิดกล่องได้กล่องโอเค เปิดกล่องได้กุญแจด้วยโอเคสิ Mystic Essence แล้วก็ Let me think Senjuni เนาะ emote Senjuni เปิด โปรแกรมลูบองอูบาทว่ะ skin อะไรก็ไม่รู้ เออ <laughs> เรื่องของมึงเหรอ โอ้ Conqueror Karma Conqueror โอเค Legacy หาได้ยาก อันนี้อะไรอ่ะโอเค Icon Summoner แบล เปิดได้กล่องหนึ่งกุญแจหมดละ โปรแกรม Lissandra โอเค แล้วเราเปิดอะไรอีกบ้าง โอ้พวกอันนี้เปิดไปเถอะ เราไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ดึงดึงแล้วดึงดึง Draconic Umbra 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 โอเครีบเปิดรีบจบอันเนี้ย โอเคมา อันนี้คืออะไรอ่ะ มันก็ถังไว้อาบน้ำเลยอะไอคอนมันอ่ะ อะไรอ่ะบรูบิกิกี้เหรอ โอเคแบลแต่ไม่เล่น อยากเปิดมาให้มันมีแบบสุ่ม map ของ TFT บ้างอ่ะ เราอยากได้ map สวยๆอ่ะ โอเควันจิมิ ตัวอะไร โอเค เรื่องมึงเหอะ ตัวเก่าอ่ะ อ่ะ เกมบั๊กไม่มีเสียง อ๋อ Dragon Trainer เป็นกู้2 ดาว Mythic เลยเหรอ Mythic เลยเหรอ โอเค <laughs> เก็บไปพิจารณาแล้วกันเนาะ อันต่อมาก็มา ไม่หมดอีกไข่ โอ้ยปลาไหลเหรอ ตัวอะไรอ่ะ โอเค โอเคแบลบุงโก้ <laughs> บุงโก้สเตย์ด็อกเหรอ ปลาไหล2 ดาวโอเค หมดแล้วเนาะ เราก็มาต่อที่มา Exclusive Pack เลยนะ ราคา700กว่า RP เองโอบ ไม่เล่นอ่ะ อันนี้ก็ไม่เล่นอ่ะ โอลาฟยิ่งไม่เล่นเลย โอเค <laughs> Exclusive Pack เล่นกูละ เวน นานๆทีเล่นโอ้ Challenger นิดาลีเล่นอยู่ โอ้ยนะ10 Mystic Ascent โอเค มันไปไวเหมือนกันนะมา ก่อนไปเปิดออฟ Hashtag Mystery Mode Emote โหมดบ้านมึงสิ ว้าวโอเค แบล อันนี้คือ ชิ้นส่วน skin กับ skin ward มา ชิ้นส่วน skin อันนี้มีแล้วนี่ เออ <laughs> โอเค อันนี้ชิ้นส่วน skin มา โมไฟเกรเชียลโมไฟโอเค โอเค แล้วก็มาเปิดออฟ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  โอ้ย <laughs> ไม่เล่นแจ็คอะ แบนมันตลอดเลยซิงเกตเออเกี่ยวไว้ซิงเกตนานๆทีนะเล่น เมาซาหา โอเคออฟ มีอย่างนี้ สลัดไม่ชอบมันเลยก็เลยไม่เล่นอะ เจมอนไวท์ โอเค ตากระเดียนรักโอเคไม่มีเก็บ Project Echo Echo ไม่เล่นอ่ะ <laughs> วาวิกโอเคหมดแล้วเนาะ ดูสิผลประกอบการ อันนี้ อัปเกรดเลยแคสซิโอเปีย อัปเกรด อัปเกรดไปก่อนปลดล็อกถาวร โอเค แล้วก็มี Conqueror Karma อัปเกรด ไปสีแดงแรงฤทธิ์ ปลดล็อกถาวร อันเนี้ย อุ๊ย อัปเดตตารางจัดอันดับ Challenge Soul Sweep 2022 ของคุณที่อัปเกรดไปเป็น Grand Master Challenge Need a Bigger Closet ของคุณอัปเกรดไป Silver โอเค เรื่องของมึงเหอะ แล้วก็มา Challenger Nidalee โอเค ขอไว้ก่อน Commando ลักอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ตลกดี เก็บไว้ อันนี้เราแยกส่วนเนาะ มีแล้วอ่ะ มี pool party set เราต้อง Project Echo ย่อยไปเลย ไม่เล่น Project Warwick ไม่เล่น เราเก็บ pool party set มา เย้ เบลเบลอะเซตอะ oh my god แต่ Spirit Blossom ยังไม่มีนะ อยากจะเก็บแหละ แต่ว่า เราไม่เล่นนางอะก็เลยแบบไว้ที่หลังก็ได้ โอเค ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยแหละ ได้ Bewitching Cassiopeia มากับ pool party set ที่เราอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ มีอะไรปะ มาดูผลประกอบการ 3 อันนี้ได้มาอีก 2 อันนี้ด้วยเท่ากับเราได้ skin มา 5 อันที่เราอยากได้ emote ลงมือเหอะ ไอคอน ได้อันนี้มา 1 อัน แล้วก็วอร์ดหมานะ <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้แหละเนาะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรจากช่องเราอีก ซึ่งมันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ เราก็แบบ เหนื่อยเหมือนกันในการเล่นแอลเพราะสังคมเกม สังคมวะ <laughs> สังคมเกมมันตลกเนาะทำตัวแปลกๆกัน เราก็มีเล่น The Sims บ้างช่วงนี้ จะเล่น Roblox อีกไหมก็ต้องรอเพื่อนว่างเนาะ เราไม่อยากเล่นคนเดียวมันเหงา ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งด้วย เพราะนานๆทีอัพคลิป <laughs> มันจะได้เตือนแล้วกลับมาดูกัน ไปละ บ๊ายบาย